สองเก๋าเขย่าทุ่ง
สนับสนุนโดย แม็กวัน เปิดตาดอกให้กับพืชทุกชนิด ดอกสมบูรณ์ เปิดตาดอกออกเห็นเห็น ต้องแม็กวัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
ครับกลับมาคุยกันต่อนะครับในเรื่องของพันธุ์พืชหรือพันธุกรรมที่
ครับผม
พี่น้องเกษตรกรจะต้องเลือกในการปลูกนะครับเลือกอยากจะปลูกอะไรก็ต้องเลือกพันธุ์ให้ดี
อ่า คือต้องรู้ต้องเข้าใจด้วยว่าเฮ้ยเราปลูกพันธุ์นี้นะเขาตอบสนองยังไงไม่ตอบสนองยังไงเขามีความต้านทานแบบไหนอย่างยกตัวอย่างอย่างว่า
ใช่ใช่ ใช่ อืม
พอถึงเวลาฤดูหนาว โอ้โหไปเอาพันธุ์ที่ไม่ต้านทานมาปลูกแล้วมันจะไปให้ผลผลิตได้ยังไงอะ
ใช่
นะฮะแต่พี่น้องเกษตรกรก็ไปมองว่าเฮ้ยเผื่อไม่หนาว
อืม
เนี่ยพอเผื่อไม่หนาวแล้วมันหนาวขึ้นมาทำไง หมดท่าเลย
จบเลยเพราะว่าพืชที่ปลูกลงไปมันไม่ต้านทาน
ใช่
อันนี้โดยเฉพาะเป็นลักษณะของพืชที่อายุสั้นข้าวผักอะไรลักษณะเนี้ย
ใช่ใช่ข้าว อ่า
ว่าเราจะปลูกยังไง
อืม
ทีนี้พันธุ์ที่เราจะมาเลือกปลูกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างไม้ผลอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องเลือกให้ดูให้ดีว่า คืออย่างนี้แต่ละพื้นที่ในประเทศไทยดินมันไม่เหมือนกันถูกไหมคุณน้าว
ดินไม่เหมือนกันใช่ใช่ใช่
เวลาเราจะปลูกอะไรเราต้องศึกษา
อ่า
ไม่ใช่ดินอย่างเดียวนะท่านผู้ชมความสูงจากระดับน้ำทะเลก็มีผลนะ
ถูก
ถูกไหม
มีผลเยอะเลย
ยกตัวอย่างง่ายๆเลย
ความกดอากาศมันต่างกัน
เอายางพาราไปปลูกภาคอีสานเนี่ยจะให้ผลผลิตเท่ากับภาคใต้เนี่ยได้ไหม
มันปลูกได้แต่มันผลผลิตมันสู้ไม่ได้
มันสู้ไม่ได้จริงๆทีนี้ปัจจุบันเนี่ยอย่างยางพาราเนี่ยมันก็มีปลูกในแถบลุ่มแม่น้ำโขงเยอะ
ภาค อ่าอ่า
แถบ หนองคาย หนองบัวลำพู
อ่าอ่าใช่ไหม
บึงกาฬ
อ่า
เนี่ยแถวเนี้ยเยอะแถวนี้ เขตลุ่มลำน้ำโขงเนี่ยจะปลูก ยางพาราเยอะ
ครับ
ผลผลิตถามว่าดีไหมก็ดีกว่าที่ปลูกเข้ามาข้างใน
อืม
แต่สู้ภาคใต้ไม่ได้เพราะว่าภาคใต้เนี่ยมีเขตร้อนชื้น
ครับ
อุณหภูมินะฮะดิน
ความชื้น
ความชื้นมันจะพอเหมาะกับยางพารา
ใช่
เวลาเราเลือกปลูกเนี่ยเราเลือกปลูกพืชที่มันเหมาะกับดินกับภูมิอากาศบ้านเราด้วย
ใช่
ปลูกให้เหมาะกับพื้นที่เราอ่ะ
เหมือนกับทุกวันนี้เหมือนกับทุกวันนี้เขาพยายามจะจัดเป็นโซนนิ่งไง
อืม
จัดเป็นโซนเป็นโซนเอ้ยโซนตรงนี้เขตตรงนี้มันควรจะปลูกอะไร
อืม
ไม่ใช่ว่า แหม อยากจะปลูกข้าวเอาไว้กินซะหน่อยก็เอาไปปลูกเงี้ย
อืม ใช่
มันก็ไม่ได้
ปลูกในทุกๆพื้นที่มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะต้อง
ใช่เหมือนกับข้าวหอมมะลิเงี้ย
อืม
จะเอามาปลูกในภาคกลางมันก็ไม่หอม
มันน่ะ
ผลผลิตก็
มันก็ไม่ดีออกมาแล้วมันก็ไม่เหมือนกับข้าวหอมมะลิที่เราปลูกในเขตที่มันเหมาะสมอย่างเขตทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ย
ไม่ดี อ่า ใช่ใช่ ครับ
ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยปลูกหอมมะลิที่ดีที่สุดในโลกนะ
ใช่
ไม่ใช่ในประเทศไทยอย่างเดียวนะในโลกนะ
มีจดสิทธิบัตรกับรู้สึกจดสิทธิบัตรกับ EU ด้วยไม่ใช่เหรอ
เขาเรียกว่า จด
ลิเขาเรียกอะไร
เขาเรียก ผมเคยคุยให้พี่น้องเกษตรกรฟังไปทีนึงแล้ว
คือถ้าจะกินข้าวหอมมะลิเนี่ย
ใช่
ต้องหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้อันเนี้ยเขาว่าเรนการันตีให้อย่างเงี้ย
อ่า เป็นการจด แหล่งปลูกอะเอาง่ายๆดีกว่าเป็นการจดว่าแหล่งปลูกอันเนี้ยดีที่สุดในโลก
อ่าเจ้าแหล่งปลูก ดีที่สุดในโลกใช่
แหล่งปลูกอันนี้ ต้องไปจดทะเบียนแล้วก็เขาก็จะมีการพิสูจน์ว่ามันมาจากนี่จริงไหมใช่ไหมแต่ว่าการปลูกข้าวหอมมะลิที่อร่อยที่สุดในโลกอยู่ที่ทุ่งกุลาร้องไห้ก็จริง
ครับ อืม
แต่ว่าคู่แข่งบ้านเราเนี่ยเวียดนามเนี่ย
อืม
เขาก็
ก็นี่ไงก็คือการพัฒนาพันธุ์
เนี่ย ใช่การพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา
การสร้างพันธุกรรมใหม่
เพื่อที่จะมาแข่งเวียดนามมีทะเลทรายนะครับท่านผู้ชม
มีดิมีเออ
จะบอกว่าเฮ้ยเวียดนามอยู่ใกล้ๆบ้านเราไม่มีทะเลทรายทะเลทรายเวียดนามมีนะ
มี
แล้วอนาคตเนี่ยทะเลทรายถ้าพี่น้องเกษตรกรดูสังเกตดูดีๆมันจะกินพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่แน่นะว่าถ้าต่อไปในอนาคตประเทศไทยอาจจะมี ทะเลทรายอยู่ทางภาคเหนือบ้างก็ได้เพราะอะไร
อืม
อันนี้อย่ามองว่าเป็นไปไม่ได้ท่านผู้ชมเพราะประเทศจีนเนี่ยทะเลทรายเนี่ยกว้างขึ้นเรื่อยๆ
มันกว้างขึ้นเรื่อย
กินเข้ามาในเมืองเรื่อยๆ
ๆเดี๋ยวนี้
นะครับ
ปักกิ่งโดนพายุทะเลทรายบ่อย
ทะเลทรายมันพัดเข้ามาเนี่ยเวลาทรายพัดเข้ามาเนี่ย ทรายพัดเข้าไปที่ไหนเนี่ยมันจะทำให้ไปสะสมแล้วดินมันไม่สามารถที่จะมาปรับปรุงสภาพให้มันคืนเข้ามาเหมือนเดิมได้นะ
ครับ
ถ้ายิ่งทะเลถ้ายิ่งมีทรายมากขึ้นเรื่อยๆดินมันก็
เป็นทรายจัด
เป็นทรายจัดมากไปเรื่อยๆ
ครับ
การปลูกพืชอะไรมันก็ลำบาก
ครับเพราะว่าถ้าเป็นดินทรายจัดๆเนี่ยก็ถึงบอกไง เราต้อง มีวิธีการหาทางป้องกันให้ได้นะก็อย่างที่เราบอกสายปิ๊งเนี่ยช่วยได้เยอะ
ครับ
นะครับนะฮะก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับเพราะนั้นการเลือกปลูกพืชให้มันเหมาะสมกับพื้นที่เนี่ยสำคัญ
สำคัญ
เรื่องของผลผลิต
อืม
เรื่องของคุณภาพ
ครับ
เรื่องของการตลาดตามมาเพราะฉะนั้น
อืม อืม
การดูแลรักษาการปลูกมันก็ต้องเริ่มจากการเลือกพืช เลือกพืชให้เหมาะกับท้องถิ่นด้วย
ท้องถิ่นใช่ใช่
นะครับ ทีนี้การที่จะทำให้พืชเนี่ยมันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเนี่ยการดูแลรักษาเนี่ยสำคัญอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นตั้งแต่การ ปลูกนะครับเลือกเมล็ดพันธุ์เลือกสายพันธุ์แล้ว
อ่า อ่า
นะครับเวลาโตขึ้นมาเราก็ใช้ B2U บวกกับตุ่มเดียวเพื่อที่จะทำให้ต้นเขาแข็งแรงในการ
ครับ
ต่อไป
ครับ
นะครับ
แล้วก็ป้องกันโรคแมลงด้วยแม็กซาซันไอ้แม็กซาซ่าแม็กซานั่น
แม็กซาซ่าและก็แม็กซานันบวกด้วยซาโก้สตีมเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับ
ซาโกสติม นะฮะ
ที่ในหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยอย่างในภาคตะวันออกนะปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่าไม้ผลนี่เป็นเรื่องสำคัญคุณนาว
ครับ
นะฮะอย่างผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณนาวในเรื่องทุเรียน ก็ต้องเอาไปอะไรนะ
ทุเรียนอีกแล้ว
เอาผลของการปลูกประสบการณ์
อ่าก็คือเอา
การใช้สารเคมี
ก็คือเราก็เข้าไปช่วยในดูแลในเรื่องของเคมี นะแล้วก็เข้าไป วิเคราะห์พูดคุย กับตัวเกษตรกร
นี่ขั้นตอนวิเคราะห์นะมันต้องมีการวิเคราะห์ สังเคราะห์สุดท้ายต้องมาสะเดาะเคราะห์
สะเดา
<laughs> ด้วยป่ะ
ไม่อะไม่ใช่
ไม่ ต้องสะเดาะเคราะห์นะ
อันนี้มันคือ มองกันที่ปัจจัยในการเสี่ยงปัจจัย
มองเป็นพระใช่มองปัจจัยเนี่ย
<laughs> หมายว่าอย่างนี้เรามองว่าเราจะลดยังไงเราจะทำยังไงให้มันออกดอกให้ได้ แล้วมันอยู่ในภาวะที่สถานการณ์มันบีบคั้นไง เช่นฝนตกอยู่ตลอดต่อเนื่อง
เราจะทำยังไงดี
เราจะแก้ไขยังไงเราจะ
เพราะว่าอย่าลืม
ใช้เคมีตัวไหน
นะเพราะฝนตกทีไรเนี่ยตาดอกมันก็จะเป็นตาใบ
ใช่
แทนที่จะออกเป็นดอกมันออกเป็นใบฮะ
เพราะว่าฝนมันตึงไนโตรเจนลงมาไง
แล้วเราทำยังไงจะไปกดไม่ให้มันเป็น
ไม่ให้มัน
ใบ
ไปยับยั้งอิทธิพลของไนโตรเจนเอาไว้ไม่ให้มันส่งขึ้นมาที่ต้น นะฮะเราจะทำยังไงให้มัน
แล้วใช้วิธีไหนใช้วิธีไหน
อ๋อก็พยายามใช้สารยับยั้งที่อยู่ในกลุ่มที่ สลายตัวเร็ว
บอกเลยตัวไหน จำได้ไหม
มันก็มีหลายตัวนะ เอาไว้ โอกาสหน้าเดี๋ยวผมค่อยมาพูดอีกทีดีกว่า
เอามาพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่า
เพราะว่าคือณตอนนั้นเนี่ยมันย้อนที่คุณยักษ์บอกมาเนี่ยผมไม่ใช่
อันนี้เนี่ยมันเป็น
<laughs> คืออย่างนี้ ย้อนกลับไปต้องตกประมาณ 16-17 ปีแล้ว
อย่าย้อนไปไกลอย่าย้อนไปไกล
มันไกลอ่ะนะมันไกลแล้ว <laughs> มันไกลแล้ว
<laughs> อย่าย้อนไปไกลนะเรายังวัยรุ่นอยู่เลย
แล้ว ก็ช่วงนั้นยังอยู่ประมาณ30ต้นๆ แล้วก็ยังเป็นช่วงที่ คืออะไร
ไฟแรง
พลังมันเยอะ
ไฟแรงไฟแรง
แล้วก็ ข้อมูลตรงนั้นปึกพอสมควร นะฮะแล้วก็ คุกคีอ่ะ มันคุกคีอยู่กับทุเรียนเห็นทุเรียนทุกวันเห็น
เห็นจนเบื่อ
เกษตรกร แล้วเราก็เอ๊ะมันต้องเป็นอย่างนี้เอ๊ะมันต้องเป็นอย่างนี้ ก็ไปทำไว้แล้วปรากฏว่าผลผลิตมันออกมาแล้ว ประทับใจ ทุเรียนอายุประมาณเกือบเกื
100 ปี
อบ 25 ปีอ่ะ
เอานึกว่า100 ปี
โอ้ย ต้นมันสูงประมาณตึก 3-4 ชั้นแล้ว นะฮะแล้วก็ทำไว้ประมาณ50ต้น เป็นพันหมอนทอง โอ้โหคุณยักษ์เลยต้นหนึ่ง คันรถหนึ่งยังเก็บไม่หมด
โอ้โห
นะครับแล้วก็ตอนนั้นขาย เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วขายกันกิโล42 บาท กิโลนึงนะอันนี้คือ มีคนมารับตัดเองเลย42 บาทอ่ะ ก็เรียกว่า
รวยกันไปเลยว่าง่ายๆ
รวยอ่ะแล้วก็
จนปัจจุบันนี้เนี่ย ทุเรียนก็ยังรวยอยู่
แล้วก็ผมก็ถือเคล็ดนะ เขาก็พยายามจะยัดเยียดให้ทุเรียนผมเยอะๆเอามากินเอามาแบ่ง ผมถือเคล็ดผมเอาลูกเดียวพอแล้วก็สตางค์อะไรไม่ได้สักบาทหนึ่ง
ว่า
ก็ถือว่าช่วยไปทุกวันนี้แกก็คงเป็นเซียนทุเรียนไปแล้ว นะฮะก็จำชื่อแกไม่ได้นะ
เซียนทุเรียนมาเจอกับเซียนน้าวมังกรเจ็ดน้ำหน่อย
ไม่แกก็คงจะเก่งแล้วล่ะแล้วตอนหลังได้ข่าวว่า
อืม
คือมีโทรไปคุยกันอยู่พักหนึ่ง
อืม
ก็ได้ข่าวว่าแกก็เอาวิชาความรู้ที่ได้จากเราไปเนี่ยก็ไปบอกต่อชาวสวน
โอ้นั่นถือว่าดีมากเลยเป็นแสดงว่าเป็นเกษตรกรยุคใหม่อยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้ว่า
ก็เป็นวิทยาทาน
การที่เรามีความรู้แล้วเราแบ่งปันโดยที่ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปปฏิบัติได้
ครับ
มันจะทำให้การเกษตรบ้านเราเนี่ยพัฒนานะครับ
ฮะ
อย่าให้เหมือนกับเกษตรกรยุคเก่าๆโอ้ที่แบบรู้อะไรก็เก็บงำใช้อะไรดีก็ฉีกฉลากเก็บไว้ไม่บอกไม่อะไรอันนี้มันเป็นลักษณะของการทำเกษตรยุคเก่า
ฉีกฉลากออก ครับ
นะครับเรามีอะไรเนี่ยเราต้องบอกต้องแบ่งปันเพราะอะไร
แบ่งปันกัน อาชีพเดียวกัน
ตอนนี้เนี่ย AEC เข้ามาผมต้องเน้นและเน้นอีกที AEC เข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ตลาด ในอาเซียนเป็นตลาดเดียวการแข่งขันมันสูงขึ้น ทีนี้ว่าถ้าบ้านเราเนี่ยการพัฒนาการเกษตรมันสู้คนอื่นเขาไม่ได้เนี่ย มันจะถอยหลัง ความรู้นะฮะประสบการณ์อะไรที่ดีๆมีเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายทอดได้
ครับ
ปัจจุบันก็มีการรวมกลุ่มยังไงคุณนาวกลุ่มการปลูกมะขามกลุ่มการปลูกทุเรียนภาคตะวันออกปลูกลำไยส่งออกทำใบมะกรูดตัดใบส่งออก
อ่า อ่าอ่า
มันเป็นการดีทั้งหมดเพราะเรานำองค์ความรู้ที่ได้จากสมาชิกทั้งหลายเนี่ย
ดีทั้งหมด
เอามาถ่ายทอด
อ่า
เรารู้คนอื่นไม่รู้ก็เอามาถ่ายทอดให้เขารู้
มาแลกเปลี่ยนกันเฮ้ยผมทำอย่างเงี้ยแล้วมัน
ใช่
work นะมันดีนะ
อืม
ผมทำอย่างนี้มันก็ดีนะใช้ยาตัวนี้มันดีมากเลย
ใช่ อืม
นะฮะ
เกิดความรู้ที่มันเป็นองค์ความรู้แท้จริงเพราะคนนี้ทำคนนี้ไม่ทำคนนี้ไม่ทำคนนี้ทำเอามาแลกเปลี่ยนกัน
อืม ครับ
นะครับอันนี้จะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นฝากถึงพี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชมว่าเรามารวมกลุ่มมีอะไรแบ่งปันกัน
ครับ ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับเวลาหมดเวลาอีกแล้วคุณน้าวถ้าท่านมีปัญหาเรื่องการเกษตร
ครับผม คิดไม่ตก
คิดไม่ออกบอกเล่าสองเก๋าเขย่าทุ่งลาไปก่อนแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ
บอกเราสองเก๋าเขย่าทุ่ง สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ตูมเดียวเขียวทั่วปฐพีจอมอจบไหมพี่น้องต้องตูมเดียว